สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ที่จะเข้ามาใน patch 2.6 นั่นก็คือ Kamisato Ayato พี่ชายของอายากะนะครับ หรือว่าหนุ่มชานมไข่มุกของเรานั่นเอง ต้องบอกเลยครับว่าข้อมูลในคลิปนี้นะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้ในอนาคตนะ เพราะตอนนี้ข้อมูลก็ยังอยู่ในขั้นตอนของ beta 2.6 อยู่นะครับ เพื่อนๆโปรดใช้จักรยานในการรับชมกันด้วยนะครับ ก่อนอื่นมาดู stat พื้นฐานของ Ayato กันก่อนเลยนะ Ayato เป็นตัวละคร 5 ดาวนะครับธาตุน้ำนะ ใช้อาวุธเป็นดาบเล็กนะมีการเติบโตเป็นความแรง cri นะ อันนี้ก็ทำให้บิวตัวละครง่ายนิดนึงนะครับ ก็ stat นะครับของ Ayato เนี่ยโดดเด่นเป็นเรื่องของ HP นะครับ มี HP สูงมากนะ 13,446 เลยทีเดียวนะครับ แต่พลังโจมตีค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็ crit damage เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ 88.4% นะครับที่เลเวล 90 ส่วนไอเทมในการเลื่อนขั้นตัวละครและพรสวรรค์ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปตีไรเดนนะครับ กันด้วยนะเนี่ยใช้เลยนะครับ ใช้ฝ่ามือนะครับของไรเดนนะ ถัดมามาดูสกิลของ Ayato กันนะครับ เริ่มต้นด้วยสกิลธาตุของ Ayato นะครับ ชื่อสกิลว่าคุยกะนะครับ cooldown สกิลนี้ 20 วินาทีนะครับ ถ้าใช้สกิลปุ๊บนะครับ Ayato จะถอยหลังไปนะครับ แล้วก็จะสร้างร่างเงาน้ำนะครับ แทนที่ตำแหน่งของตัวเองนะ แล้วก็ Ayato จะเข้าสู่สถานะซุยไกเคนกะนะครับ โดยที่ร่างเงาน้ำเนี่ยจะสามารถดึงดูด monster ได้ด้วยนะ แล้วก็จะระเบิดออกครับ หลังจาก 6 วินาทีหรือว่าเมื่อถูกโจมตีนะ แล้วก็จะทำ damage AOE เป็นวงกว้างเลยนะครับ โดยสถานะซุยไกเคนกะนะครับ Ayato เนี่ยจะโจมตีเป็นแบบซุยซุยเคนนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีแบบใหม่นะ ใครที่เคยดูโจโจ้นะครับ ก็เหมือนกับโบนาเลฟนะครับ ก็จะตีเป็นดาบแบบด้วยความเร็วสูงเลย ชึบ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 นะครับ ก็จะโจมตีอย่างรวดเร็วนะ แล้วก็จะทำ damage เป็น AOE ธาตุน้ำนะครับ โดยธาตุน้ำเนี่ยจะเคลือบทับไม่ได้นะ แล้วก็ทุกการโจมตีแบบซุยซุยเคนเนี่ยนะครับ จะได้ stack Wave Flash นะครับ เก็บได้สูงสุด 4 stack ด้วยกันนะพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ของ Max HP ของ Ayato นะ แล้วก็การโจมตีปกติของคนในทีมนะครับ จะลด cooldown ของสกิลนี้ลงได้ 2 วินาทีด้วยนะครับ ส่วนสกิลท่าไม้ตายของ Ayato นะครับ ชื่อสกิลว่าซุยยูนะ สกิลนี้ cooldown อยู่ที่ 20 วินาทีนะครับ ใช้พลังงานธาตุถึง 80 หน่วยเลยนะ ระยะเวลาของสกิลนี้จะคงอยู่ 15 วินาทีนะครับ สกิลนี้ครับ Ayato จะสร้าง field น้ำขนาดใหญ่ขึ้นมานะ และปลดปล่อย Bloom Water Blade นะครับ เป็นเหมือนดาบนะครับร่วงลงมาจากท้องฟ้านะครับ แล้วก็จะทำ damage ต่อเนื่องนะ เป็น AOE ธาตุน้ำนะ และเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับ 12%นะที่เลเวล 15 นะครับ ให้แก่ตัวละครรอบๆนะ แต่ว่ายกเว้น Ayato นะครับ มาต่อที่สกิลติดตัวของ Ayato กันนะครับ สกิลแรกนะ เมื่อปรุงอาหารสำเร็จนะครับ จะมีโอกาส 18% ที่จะได้รับอาหารประหลาดนะ จากประเภทเดียวกันเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนสกิลที่ 2 ของ Ayato นะ หลังจากที่ Ayato ใช้สกิล E เสร็จนะครับ จะได้เอฟเฟกต์ดังนี้นะ 1 นะครับ จะได้รับ Wave Flash นะ 2 stack ด้วยกันนะครับ แล้วก็ 2 ครับ เมื่อร่างแยกระเบิดนะ จากการถูกโจมตีนะ Ayato จะได้ Wave Flash stack สูงสุดเลยนะครับ ก็จะทำให้ Ayato โจมตีได้แรงขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้ Wave Flash เนี่ย ก็โจมตีตามเปอร์เซ็นต์ Max HP ของ Ayato นะครับ ถัดมาครับสกิลสุดท้ายนะครับ สกิลนี้ครับจะเพิ่มโบนัสความเสียหายจากสกิลท่าไม้ตาย 3% นะ คิดจาก 3% จากค่าพลังชีวิตสูงสุดของ Ayato เองนะครับ ถัดมาครับมาดูกันที่กลุ่มดาวกันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันด้วยที่กลุ่มดาวที่ 1 นะ กลุ่มดาวที่ 1 นะครับ ความเสียหายจากท่าซุนซุยเคนนะครับ หรือสกิล E เนี่ย จะเพิ่มขึ้น 30% แก่ศัตรูที่มีเลือด 50% หรือว่าน้อยกว่านะครับ ก็สกิลนี้ถ้าเกิดศัตรูเลือดน้อยๆเนี่ย เจอท่าชึบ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 นะครับของ Ayato เนี่ยแรงขึ้นอีกเลยนะ 30% นะครับ ก็ทำ damage ได้แรงขึ้นเยอะเลยนะ กลุ่มดาวที่ 2 นะครับ Stack Wave Flash นะ จะเก็บได้สูงสุดถึง 5 Stack ด้วยกันนะครับ และเมื่อ Ayato เนี่ยมี Wave Flash Stack อย่างน้อย 3 Stack นะ พลังชีวิตสูงสุดของ Ayato จะเพิ่มขึ้นถึง 40% เลยนะครับ ก็กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่ดีมากเลยนะ เพราะ Ayato เนี่ยมีสกิลที่ จะคิดค่าความเสียหายนะครับ ตามเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุดด้วยนะครับ กลุ่มดาวนี้นะครับก็จะทำให้ Ayato เนี่ยทำ damage ได้แรงขึ้นนะ ถัดมานะครับกลุ่มดาวที่ 3 นะ จะเพิ่มเลเวลสกิล Q นะครับ เพิ่มมา3เลเวลนะ อัพได้สูงสุด 15 เลเวลนะครับ กลุ่มดาวที่ 4 หลังจากใช้สกิลท่าไม้ตายนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีปกติอีก 20% นะ เป็นระยะเวลา 10 วินาทีนะครับ แต่ว่า Ayato เองจะไม่ได้รับผลของอันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็เหมาะกับเล่นเป็นปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะครับ ส่วนกลุ่มดาวที่ 5 นะ เพิ่มเลเวลสกิล E ครับ เพิ่มขึ้น3เลเวลนะ อัพได้สูงสุดเป็น 15 เลเวลนะครับ ถัดมาครับกลุ่มดาวสุดท้ายครับ กลุ่มดาวที่ 6 ครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะ หลังจาก Ayato ใช้สกิลท่านะครับ หรือสกิล E นะ การโจมตีด้วยท่าซุนซุยเคนนะครับ จะสร้างการโจมตี ซุนซุยเคนเพิ่มขึ้นอีก 2 ครั้งด้วยกัน นะครับ โดยคิดค่าการโจมตี 300% จากพลังโจมตีของ Ayato นะ โดยซุนซุยเคนที่สร้างมาเนี่ย จะไม่ได้รับผลของ Wave Flash นะครับ ก็หมายความว่าการใช้สกิล E ของ Ayato เนี่ย จะสามารถชึบชึบชึบนะครับ เพิ่มได้อีก 2 ครั้ง นะ แล้วก็ค่าการโจมตีจะเพิ่ม 300% ด้วยนะครับ ของซูซูเคนที่เพิ่มขึ้นมา แต่ว่าจะไม่ได้โบนัสของ Wave Flash ก็คือการคิด ค่าความเสียหายตามเปอร์เซ็นต์ของ HP ของ Ayato นะครับ ก็โดยสรุปนะครับ กลุ่มดาวนะที่น่าสนใจนะครับ ก็กลุ่มดาวที่1ครับและกลุ่มดาวที่ 2 แล้วก็กลุ่มดาวที่ 6 เลยนะครับ ก็ถ้าใคร budget จำกัดนะ กลุ่มดาวที่ 2 ก็โหดแล้วนะครับ เพราะว่าพลังชีวิตสูงสุดจะเพิ่มขึ้นถึง 40% เลยนะ ถ้าเราเก็บ Wave Flash stack ได้อย่างน้อย 3 stack นะครับ ถัดมานะครับมาดูที่อาวุธประจำตัวของ Ayato กันนะ ก็ มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับ 608 นะ เป็น crit rate ด้วยนะครับ 33.1% นะครับ อาวุธอันนี้นะ ความสามารถของเขานะครับ จะเพิ่มโบนัสความเสียหาย skill ธาตุนะ เป็น 12% 15% 18%แล้วก็ 24% นะครับ ตามการขัดเกลา นะครับ และเมื่อสมาชิกปาร์ตี้นะครับโจมตีปกติใส่ฝ่ายตรงข้ามนะ ตัวละครที่สวมใส่อาวุธนี้นะครับ จะได้รับ Wave Spike นะครับ1 stack นะ สะสมได้สูงสุด5 stack นะครับ แล้วก็เมื่อใช้ skill ธาตุนะครับ stack ทั้งหมดครับจะถูกใช้ครับ และแต่ละ stack ของ Wave Spike เนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีปกติขึ้น 8% 10% 12%และ 16% นะครับ ตามการขัดเกลานะ เป็นเวลา 8 วินาที อันนี้ก็ประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราเล่นทีมนะฮะ แล้วก็ตัวอื่นตีตีตีใช่ไหมครับ ตัวที่คนที่ถืออาวุธเนี้ยนะครับ จะได้ stack Wave Spike เนี่ยนะครับ ทีละ1ทีละ1นะ สูงสุด5 stack นะครับ หลังจากนั้นนะสลับตัวละครครับที่ใช้อาวุธนี้นะครับเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้ skill E นะครับ stack ทั้งหมดก็จะถูกปล่อยเลยนะครับ ถ้าสมมติเก็บ5 stack นะครับ ที่ขัดเกลา1เนี่ย ก็เอาพลังโจมตี 8%นะครับไปคูณ 5 ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิด Ayato ใส่ดาบเล่มนี้นะ นึกสภาพดูนะครับ เราสลับตัวอื่นมาตีตีตีปุ๊บเก็บ stack ปุ๊บนะครับ สลับ Ayato เข้ามานะครับ ใช้ skill E ครับ ใช้ท่าชึบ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 นะ โอ้โห บอกเลยครับ damage แรงมากๆเลยนะ ถัดมานะครับก็จะเป็น Artifact ที่จะเข้ามาใหม่ใน patch 2.6 นะครับ ผมก็เลยขอพูดในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเลยละกันนะครับ ก็จะเข้ามาทั้งหมด 2 เซตด้วยกันนะครับ มาดูที่เซตแรกกันก่อนนะครับ Artifact เซตนี้นะครับ เมื่อใส่ 2 ชิ้นนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ 18%นะ ถ้าใส่ 4 ชิ้นนะ การโจมตีปกตินะครับ จะมีโอกาส 36%นะครับในการสร้าง buff นะครับ เพื่อทำความเสียหายจากการโจมตีปกตินะครับ 60% นะครับของพลังโจมตีของตัวเราเองนะครับ โดย buff นี้จะหายไป 0.05 วินาทีนะครับ หลังจากการโจมตีปกติโดนเป้าหมายแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดหาก buff นี้ไม่ติดนะครับ จะเพิ่มโอกาสในการสร้าง buff อีก 20% นะ ในการโจมตีปกติครั้งต่อไปนะครับ ก็ชิ้นนี้นะครับ เหมาะกับโยอิมิยะนะครับ แล้วก็ในมุมมองของผมส่วนตัวนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับ Ayato เช่นกัน นะครับ เพราะว่า Ayato เนี่ย มีการโจมตีที่รวดเร็วนะครับของ skill E นะ ตีชึบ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 นะครับ ก็จะมีโอกาส ติดไอ้สร้าง buff ความเสียหายปกติเพิ่มอีก 60% นะฮะของพลังโจมตีด้วยนะครับ ถัดมานะครับอีก1เซตนะครับ ก็เซตนี้นะครับเมื่อใส่ 2 ชิ้นนะครับพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 18% นะครับ แล้วถ้าเกิดใส่ 4 ชิ้นนะหลังจากใช้ท่าไม้ตายนะครับจะได้รับ buff นะครับเพิ่มพลังโจมตี 8% ครับเป็นเวลา 16 วินาทีนะ แล้วก็ถ้าเมื่อตัวละครนะครับเสียพลังชีวิตนะครับ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก 10% ในทุกๆ 0.8 วินาทีนะ stack ได้สูงสุดถึง 4 ครั้งเลยนะครับ ก็เซตนี้ครับบอกเลยครับว่าเหมาะกับเสี่ยวกับฮูเต๋ามากๆเลยนะครับ โอ้โหน่าใช้งานสุดๆเลยนะก็พลังโจมตีนี่คือแบบ แรงมากเลยนะครับถ้าทั้งฮูเต๋าและเสี่ยวใส่เซตนี้นะ เอาละครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลของ Ayato แล้วก็ข้อมูล Artifact ชิ้นใหม่ทั้ง 2 เซตนะครับส่วนตัวเนี่ยแทบจะรอไม่ไหวแล้วนะครับโดยเฉพาะ Artifact นะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยชอบฮูเต๋ามากเลยนะครับก็อยากจะ รีบๆฟาร์ม Artifact เซตใหม่ซะเหลือเกินนะครับ ก็เดี๋ยวสรุปกันนิดนึงครับของ Ayato นะครับ Ayato เนี่ยก็จะทำหน้าที่นะครับเป็น damage รอง DPS นะครับแล้วก็จะทำหน้าที่เป็น support ได้ด้วยนะครับการเล่นของเขาเนี่ยก็จะใช้ skill ธาตุนะครับฟันเสร็จแล้วก็สลับออกนะหรือว่าลงมาแล้วใช้ skill ท่าไม้ตายนะครับเพื่อที่จะ fill ปูพื้นสนามนะให้เพื่อนในทีมมาตีได้นะครับเพราะว่าจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีเยอะเลยทีเดียวนะครับก็ตัวละครที่น่าจะเหมาะการใช้งานครับก็โยอิมิยะไรเดนนะครับเคอร์ชิงแล้วก็อายากะรวมถึงยาเอะแล้วก็เสี่ยงหลิงด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมและพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าสวัสดีครับบ๊ายบาย